ดุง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 
Back, back from the dead.
Welcome back to GamediGame Channel นะครับผมผมผมพบกับเกม Stardew Valley นะจ๊ะผมผมผมใครย้ำอะไรหลายรอบวันนี้โอเคเราก็มาพบกับ Stardew Valley ใน part แรกกันนะครับผม สำหรับเกมนี้นะครับก็เป็นเกมที่มันก็ออกมานานแล้วนะประมาณปีหนึ่งได้แล้วมั้งเออทีนี้เนี่ยผมก็อยากเล่นนะ ก็เลยซื้อมาลองเล่นดูนะฮะเล่นหลังเขาไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับไปนิว สำหรับเนื้อเรื่องนะครับผมก็จะ เป็นเหมือน สรุปให้เอาแล้วกันเนาะเพราะว่าผมเองก็ไม่ได้แปลเก่งอะไรขนาดนั้นนะแบบเวลาเขาพูดกันก็จะแบบสรุปให้ฟังเลยทีเดียวนะจ๊ะโอเคตั้งชื่อกันดีกว่าเราจะชื่อเราจะแต่งตัวเป็นแบบแนวเกาหลีอ่ะเออเพราะฉะนั้นเราเนี่ยจะชื่อนาย โอปป้าฟาร์ม ฟาร์มอะไรดีวะ ฟาร์มฟาร์มเครียดแล้วกัน <laughs> ฟาร์มเครียดครี E A D ได้ไหมนี่อ่านว่าเครียดได้ไหม หรือไม่ต้องมี A ฟาร์มเครียด คลายมันจะกลายเป็นคลายเลย ฟาร์มเครียดอย่างนี้แล้วกันนะสิ่งที่ชอบนะครับสิ่งที่ชอบชอบอะไรเดียชอบชอบตัง <laughs> money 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 ชอบ money money นะครับผม โอเคสีผิวสีผิวโอ้ยมันมีดำค้ำมากเลยเนาะเอาเป็น กลางๆได้ไหมอ่ะประมาณนี้ ประมาณเราคนไทยนะแต่ว่าโอปป้านี่ว่ะ โอปป้าต้องขาวๆดิ เออ ขาวๆเลย ตอนนี้สีขาวที่สุดเอาสีนั่นแหละเอาเลี้ยงแมวหรือเลี้ยงหมาดีเลี้ยงแมวแล้วกันเอาจริงชอบหมดอะเอาหมาดีกว่าเนาะเป็นชาวไร่น่าจะเป็นแบบเลี้ยงหมานิดนึงเออ หิวจะได้กินเลยผมนะครับนี่ ผมเห็นไว้แล้ว ผมเลือกไว้แล้ว นี่ ไม่ใช่อันนี้ดิ อัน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 นี้ นี่เสื้อ channel เราชอบมีสีแดงใช่ไหม ผมจะใส่สีแดงครับนี่นี่นี่เออ accessory ไม่เอาหนวดดีไม่ชอบหนวดนี่ bling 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 ไหนดีวะ เซเว่นอ่า ได้ยินเสียงแมวไหมครับ <laughs> เงาเงา เงา ยังไม่จบไม่จบไม่สิ้น ทำการเนรเทศแมวออกไปจากห้องเรียบร้อยนะ <laughs> จะหาว่ารังแกเอาจริงเดี๋ยวมันมาฉี่ในห้องครับก็เลยก็เลยต้องเอาออกไปนะโอเคเราเลือกเป็นอันนี้ accessory เบอร์แปดมาเลือก สีตาว่าจะเอาสีแดงสีแดงนี่เป็นโรคตาแดง <laughs> เป็นโรคตาแดงนะฮะแดงเข้มนิดนึงโอเคสีผมโอปป้าหน่อย เดี๋ยวนี้เขาฮิตสีแบบฟ้าๆกันใช่ เนี่ยเออฟ้าฟ้าคำคามเนี่ยเออส่วน กางเกงนะเอาเป็นแบบว่า มืดๆน้ำเงินมืดๆหน่อยใช่ นี่แหละโอเคเราจะไม่ดู intro นะครับเพราะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเอง <laughs> เดี๋ยวมันนาน ไปฟาร์มเราเลือกเป็นแบบ standard นะครับนี่ ก็คือที่ไม่มี intro เนี่ย intro เนี่ยมันจะบอกประมาณว่าก็คือมันจะมี ปู่ขอเรียกเป็นปู่แล้วกันเนาะเป็นปู่เป็น grandfather อาจินตาก็ได้อะเริ่มต้นมาเนี่ย เราจะเห็นเป็นฉากปู่ใช่ไหมหลายๆคนก็น่าจะเคยดูแล้ว เป็นปู่นอนอยู่บนเตียงเขากำลังจะ ลาจากโลกเราไปแล้วอะเออก็เขาก็ได้ส่งจดหมายมาฉบับหนึ่งจดหมายนั้นเนี่ยมันบอกไว้ประมาณว่ามันจะเป็นข้อความที่ปู่เนี่ยส่งให้ถึงเรานั่นคือ เหมือนประมาณว่า เอ่อเมื่อแบบเหมือนแบบถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นหรือว่า เบื่อโลกภายนอกเบื่อ สังคมในบริษัทก็คือก่อนหน้านี้เราทำงานที่บริษัทโจจ้านะผมไอ้บริษัทเฮงซวยเนี่ยถ้าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยปู่มีสถานที่ที่หนึ่งก็คือฟาร์มแห่งนี้นี่เองก็คือฟาร์มเครียดของเราเนี่ยนะฮะ เนี่ยฟาร์มฟาร์มเครียดเนี่ยเออ ฟาร์มเครียดปู่ได้ทิ้งที่ที่นี้เอาไว้ให้เราก็คือ เผื่อเรามีอยากมีแบบว่า ชีวิตบั้นปลายที่นี่นะก็เลย ส่งมอบมาให้เรา แทนที่จะทิ้งร้างไว้เปล่าๆอะไรอย่างนี้ถ้าเราอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองเราก็อยาก ปู่ก็อยากให้มาเริ่มที่นี่อะไรอย่างนี้อ่าเข้าใจไหมนั่นแหละก็อย่างที่เคยเคยดูกันมาครับทีนี้ปุ๊บเราก็ได้เลือกเส้นทางนี้มาใช่ไหมเราก็นั่งรถเมล์มาป๊าบจะมีรถเมล์อยู่ตรงเมืองตรงโน้นนะแล้วก็มีแล้วก็จะมีเขาชื่ออะไรวะโรบินป่ะอ่า น่าจะเป็นโรบินโรบินเนี่ยก็มารับเรา ป๊าบรับเรามาบ้าน เสร็จปุ๊บมีตานายก นายกเลวิสนะก็มาอยู่ในบ้านเราแบบว่ายินดีต้อนรับอะไรอย่างนี้นะครับก็ประมาณนี้แหละนะพอพอคร่าวๆโอเคทีนี้เราก็จะได้รับภารกิจก็คือ นี่ introduction ก็คือไปแนะนำตัวกับชาวบ้านอีกยี่สิบเจ็ดคนนะครับโอเคเรารับอันนี้ไว้ ได้เมล็ด หัวไชเท้านะครับอ่ะได้ภารกิจใหม่แก เป็นภารกิจที่บอกว่าให้เราไปเอ่อ ปลูกผักหรือปลูกไอ้ที่เพิ่งได้มาเนี่ยเออ ไป เริ่มกันเลย เชเวบ เชเวบเชเวบเชเวบ เราต้องทำการถางหญ้าก่อนนะฮะ ไม่งั้นเราจะปลูกไม่ได้ นะจ๊ะ ปล่อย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  ปล่อยโหยทำไมมันแบบว่า โคตรเลิกถางให้หมด นี่ก้อนหงก้อนหิน เอาให้หมดละจ้า โกโกโก คือวันนี้ภารกิจของเราก็คือเราต้องปลูกไอ้นี่ให้ได้ก่อนนะแล้วเราค่อยไปแนะนำตัวกับ คนในหมู่บ้าน เมืองเพลิแกนทาวน์ Stardew Valley นะครับผม ปะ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  ปะปะปะ แปะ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  เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นะ พื้นที่ก็ประมาณนี้แหละเราจะปลูกสิบห้าเมตรใช่ไหม โอ้ย ก็เป็น อย่างนี้กันสามแถวสิบ สามแถวแถวละห้าช่อง อ่าฮะ ก็จะได้นี้มา ชึบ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 วางให้หมด วางให้หมดวางให้หมด โอเคลดน้ำ ไป น้ำถังหนึ่งนี่มันได้ เท่าไหร่เชียวจะได้สักกี่ช่อง อ่าฮะ ทีนี้เราก็รอ รู้สึกว่าจะรอให้มัน ให้มันโตแล้วเราเก็บเกี่ยวได้ เราถึงจะ ทำภารกิจสำเร็จนะครับ โอเคทางยากอีกแป๊บหนึ่ง ชิบชึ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 บตอนนี้ก็สิบโมงแล้วไปในเมืองสักหน่อยดีกว่ามีเงินอยู่ห้าร้อยปล่อยเข้าไปในเมืองกัน เก็บดอกไม้ได้เก็บดอกไม้ชิบชิบโอป้ามากๆอ่ะดูจากการแต่งตัว จะมาเป็นชาวไร่ได้อย่างไรอ้อแล้วผมก็จะบอกว่าผมเนี่ยจะ แบ่ง part เป็นวันๆไปครับวันหนึ่งจบผมจะแบ่ง part หนึ่ง <laughs> เพราะฉะนั้นมันจะเยอะมาก นะอันนี้คืออะไรอ๋อนี่คือป้ายภารกิจ อือหือ สวัสดีครับสวัสดีครับ แนะนำตัวสวัสดีครับ ไปฟันเขาทำไม สวัสดีครับสาวสวยอบิเกล สวัสดีลุงไม่ใช่ลุงเหมือนเป็นน้า คุณน้าปีแอร์นะครับผม ไปเร็วลุงลุงเร็ว เร็ว เร็ว เราจะลงไปไหนดีล่ะไป เอ่อไปทะเลไปหาดดีกว่าไปหาดไปหาดทรายกันเถอะ ตอนนี้กระเป๋าเราแบบว่า ง่อยมาก มีแค่สิบสองช่องนะฮะ เก็บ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  เก็บให้หมดนี่คือต้องใช้ไม้สามร้อยอันในการซ่อมโอเค เอเลียส สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ผมเข้ามาจ้าผมไปเอ่อว้าวเพนนีเพนน้องเพนดีจ้าดีจ้า อ้าวหนีเลย ชิบหาย ป้ามานีสวัสดีครับตุ้ง ตุ้ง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  งัว งัว น้องงัว สวัสดีจ้า โอเคนะครับเราจะไป ทางหญ้ากันต่อ กับ Energy ครึ่งหนึ่ง ตึมตึม ไป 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 เออ เจาะให้หมด เจาะเจาะหินนี่แบบ เยอะมากๆ เอ้าเป่าเต็ม หายแล้ว เป่าเต็มอ่ะ เป่าเต็มทำไงเป่าเต็มทำไงก็ต้องคราฟสิจ๊ะ เป่าเต็มก็ต้องคราฟ หาไม้ห้าสิบอันนะครับ ในการเก็บของ เอ๊ะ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  รีโหลด ห้าสิบอันห้าสิบอันอีกสี่อันนะครับ วันนี้เราก็คงจะ ถางหญ้าว่าถางย่งถางหญ้าไปก่อน นะ โอ้ย energy จะหมดแล้ว โอเคเราได้แล้วนะครับ จะทิ้งแซฟไปก่อน เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่ เอ้า ชิดๆเลยพี่เอ้ย ชิดๆเลยพี่เอ้ย โอเค เปิดก้นหม้อ ไว้เก็บของพวกนี้นะฮะ ส่วนพวกหงหอยนี่ก็ขายขายไปเถอะ ได้ตังค์นะครับ ดอกไม้ด้วย ของป่าเก็บมาแล้วก็เอาไปใส่ใส่ใส่แล้วก็จะได้ตังค์นะครับ ที่ดึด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 บ่ายสามสี่สิบกับ Energy อีกนิดนึง ใกล้แล้ว ใกล้เม้งแล้ว จะไปไหนดีแล้วเนี่ย มันทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เอา โอเคทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ นี่เราจะต้องจีบคนนี้ครับ เพนนีน้องเพนนีผมสั้นน่ารัก ไว้ได้เยอะเลยอะ เยอะเลย ไม่เป็นไร นอนเลยแล้วกันสำหรับวันนี้ สี่โมงเป็นเด็กอนามัยนะฮะอนามัยเกินไปหรือเปล่านอน สำหรับวันแรกได้ เงินไป หนึ่งร้อยสิบ จี นะครับ อือฮึอือฮึ ไก่กระตากกระตาก ตังเนี่ยมีหกร้อยสิบ <laughs> คือทีเนี้ยผมจะบอกว่าถ้าเกมนี้เนี่ยมันไม่มีตังกับ Energy เนี่ย มันจะเล่นลำบากมากครับเพราะฉะนั้น สาม สอง หนึ่ง Too many ตัง ไง บอกเลยว่าเสก <laughs> โอเคต้องบอกก่อนว่าผมจะโกงแค่ เงินกับ Energy นะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันน้อยเกินไปนะสำหรับการเริ่มต้นนะครับ และก็ผมจะไม่มีการเสกของใดๆทั้งนั้น เงินที่ได้ก็จะเงินเอาเท่านี้แหละจะไม่โกงมากกว่านี้แหละ นะ แล้วก็จะไม่มีมอดเสกของใดๆทั้งสิ้นนะจ๊ะคือการที่เรา โกงเนี่ย เราโกงแค่ในเกมไง และโกงในเกมเนี่ยมันไม่ได้ หมายถึงหมายถึงเกมนี้นะ โกงก็แค่โกงของของเซฟเราเฉยๆ เราไม่ได้ไปเบียดเบียนใครนะครับ ก็อย่าว่ากันเลยนะแต่ถ้าใครว่าก็ช่างมันครับผมไม่สนใจอยู่แล้วนะฮะ <laughs> นะครับโอเคสำหรับ part นี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับไปพบกันใหม่ ใน part หน้านะกับ part ที่สองของ Stardew Valley นะครับ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะจ๊ะผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ